สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ1นาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับพระเครื่องนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนาะรุ่นนี้ครับก็คือรุ่นปิดตารุ่น108ปีครับ รุ่นยัน9นะนะครับผมพิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์ยัน9นะเนาะแต่ที่พิเศษไปกว่าพิมพ์อื่นครับเพราะว่าพิมพ์นี้ครับฝังตะกรุดทองคำถึง9ดอกเลยนะครับว่ากันว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะครับนี่นะครับ จะฝังด้านซ้าย3นะครับแล้วก็ ด้านขวาอีก3นะครับแล้วก็ด้านล่างอีก3นะครับผมนี่เนาะ นี่3นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูความงดงามความคมของ องค์พระเนาะ นะครับอันนี้นะครับก็เป็นรุ่น108ปีครับ ด้านหลังก็จะมีตอกนะครับ108ปีเนาะอันนี้เป็นยัน9นะนะครับนี่ได้มาพร้อมกับรูปของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับพอดีว่าคนที่ให้มาแบบนี้เลย ก็ค่อนข้างสวยครับอย่างที่ผมบอกครับรุ่น108ปีนี่มวลสารในการจัดสร้างดีมากๆครับแล้วก็ราคานี่คือยังจับต้องได้นะครับใครที่ชอบนะครับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ไม่มีทุนที่จะไปจับเนื้อบนองค์ที่ทันหลวงพ่อเนาะก็แนะนำครับรุ่น108ปีใช้แทนกันได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม